สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว พบกับผมป้างเชอสารศรีสัจจังนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็สามารถปลูกพืชออกมาให้กลายเป็นสีชมพูได้เหมือนกัน เพียงต้องอาศัยการช่างสังเกต การพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็การต่อยอด วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนาข้าวที่จังหวัดพิษณุโลกที่ทั้งนากลายเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยครับ พาคุณผู้ชมไปกันที่หมู่1ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวว่าที่นี่มีนาข้าวสีชมพู เปิดให้เที่ยวชมฟรีอีกครั้ง ต่างพากันมาท่องเที่ยว ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันตั้งแต่ช่วงเช้า ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายครับ ซึ่งก็เป็นช่วงบรรยากาศที่นาข้าวสีชมพูสวยงามมากที่สุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้นาข้าวสีชมพูที่นี่เคยเป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมากเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ พันจ่าอากาศเอกปราโมทเสือน้อยเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ บอกว่าตัวเองเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้ง เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนปลูกข้าวเป็นสีชมพูทั้งแปลงและเป็นแปลงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน จึงแวะเวียนมาท่องเที่ยวถ่ายรูปอยู่หลายครั้ง แล้วก็มีความคิดว่าควรช่วยกันส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกต่อไปในอนาคตด้วย ด้านคุณธนกฤษพรอัครกิจอายุ 32 ปี ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คนมีดีพิษณุโลก ชาวนาผู้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพูก็บอกว่า นาข้าวสีชมพูรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 5 แล้วนะครับ ขณะนี้เปิดให้ผู้สนใจเข้ามาเที่ยวชมได้ฟรี และในเดือนตุลาคมนี้แหละครับ ก็จะมีร้านจำหน่ายกาแฟ และผลิตภัณฑ์จากนาข้าวของเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เอามาวางจำหน่าย เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ คุณธนกฤษก็ยังเล่าว่าปลูกข้าวสีชมพูเป็นปีที่ 3 แล้ว จริงๆเนี่ยเกิดจากการค้นพบต้นข้าวสีชมพูในแปลงนา จากพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้นสีดำจึงได้ถอนออกมาแยกปลูกเพื่อศึกษา โดยการปลูกในรอบนี้เป็นการศึกษากระบวนการขยายพันธุ์ จะมีการคัดเลือกต้นรวงที่มีลักษณะเด่นดีที่สุด เพื่อนำเอาไปทำพันธุ์ในรุ่นต่อไปครับ และจะมีการคัดเอาต้นที่ยีนด้อยทิ้งออกไป เพื่อให้การศึกษานาข้าวสีชมพูแห่งนี้ สามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆในอนาคต สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของนาข้าวสีชมพูได้นะครับ ไปค้นหาในแอปพลิเคชัน Google Map นะครับว่านาข้าวสีชมพูครับ นอกจากจะได้ข้าวสายพันธุ์ใหม่แล้ว อย่างที่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วย เป็นไอเดียที่น่าสนใจจริง ๆ เลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของตาลโตนด น้ำตาลโตนดคุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าก็มาจากต้นตาลโตนด แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า ต้นตาลโตนดปลูกมากที่สุดที่จังหวัดอะไร ถ้ายังไม่ทราบแล้วล่ะก็ไปติดตามได้ในช่วงรู้หรือไม่ครับ
รู้หรือไม่ ตาลโตนด ปลูกมากที่สุดที่จังหวัดเพชรบุรี
กว่า100 ปีมาแล้วที่น้ำตาลโตนดเมืองเพชรบุรีได้ส่งต่อเรื่องราวความหอมหวานจากธรรมชาติสู่ครัวเรือนไทย จังหวัดเพชรบุรีมีการปลูกตาลมากที่สุด จึงทำให้ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยน้ำตาลโตนดที่มีคุณภาพและรสชาติหอมหวาน วันนี้ลุงจะพาทุกคนไปรู้จักกับน้ำตาลโตนดอันเป็นตำนานและเป็นเสน่ห์ของเมืองเพชรบุรีที่ทุกคนจะต้องหลงใหล ต้นตาลนี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่สุดยอดวิเศษสุดเลยเพราะว่าทุกส่วนของต้นตาลเนี่ยไม่มีส่วนไหนที่ว่านำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย คนพื้นถิ่นรู้กันทั่ว ทำเป็นเชือก ทำเป็นชา ทำกระดานพื้นบ้าน ทำคอกสัตว์ ใช้มุงหลังคา ประดิษฐ์เป็นของเล่น หรือจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ทำเป็นไม้ดัดเท้าก็ยังได้ แต่ที่นิยมที่สุดคือ ทำขนม เปิดเตาเตรียมเคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลจะถูกเคี่ยวกว่า2 ชั่วโมงพอเข้าที่สีของน้ำตาลโตนดจะเข้มขึ้น จากนั้นขึ้นพิมพ์ครึ่งวงกลมและรอให้น้ำตาลเซ็ตตัวโดยธรรมชาติพอได้น้ำตาลโตนดที่สวยและทรงกลิ่นหอมแล้วก็พร้อมที่จะนำไปขาย นอกจากขนมตาลแล้วยังมีสินค้าที่แปรรูปจากผลตาลอีกหลายอย่างเลย
หอมแกงขัววัวตาลโตนด
คิดถึงน้ำตาลแท้ธรรมชาติต้องน้ำตาลโตนดจากเมืองเพชรบุรี
จริงๆ ต้นตาลโตนด1ต้นมีประโยชน์เยอะมากนะครับ เอาไปทำอาหารทั้งคาวอาหารหวานได้ตัวต้นตาลเองก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบุรีจริง ๆ เลยครับ ส่วนช่วงนี้ได้เวลามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูเจน่านะครับ จริง ๆ เวลาจะบอกคนอื่นว่าเรารู้สึกเบื่อเนี่ยมันจะมี 2คำที่ผุดขึ้นมาในหัว ก็คือคำว่า bore กับ boring ว่าแต่ใช้แตกต่างกันอย่างไร ต้องให้ครูเจน่าช่วยหาคำตอบได้ในช่วง Words Around ครับ
Hello everyone พบกับ Teacher Jana ในช่วง Words Around น้องๆ เคยมีอาการอย่างนี้ไหมคะ ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ หงุดหงิดเล็กน้อย แล้วก็บ่นออกมาว่าฉันเบื่อ เบื่อภาษาอังกฤษก็คือ bored ไม่ใช่ bore นะคะ bored มีตัว d ด้วยค่ะ และถ้ามีคนมาบ่นกับน้องๆว่า I'm bored I'm bored แปลว่าฉันรู้สึกเบื่อค่ะ น้องๆ ก็สามารถที่จะถามกลับไปด้วยความห่วงใยหรือความใส่ใจได้ว่า Why are you bored? คำว่า why ค่ะ แปลว่าทำไม Why are you bored ก็คือทำไมคุณถึงเบื่อคะ เขาอาจจะตอบกลับมาว่า Because I'm tired of working late at night. Because แปลว่าเพราะว่าค่ะ I'm ฉัน tired of แปลว่ารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการที่ working working แปลว่าทำงานค่ะ late ในที่นี้นะคะ หลาย ๆ คนจะรู้ว่าความหมายก็คือสายถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าใช้ตอนกลางคืนค่ะ สามารถมีความหมายได้ว่าดึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เหนื่อยหน่ายกับการทำงานดึก at night ก็คือในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ และน้องๆนะคะสามารถที่จะพูดกลับไปได้ว่า เข้าใจแล้วมันน่าเบื่อค่ะ สามารถพูดได้ว่า I see it's quite boring. โอเค I see แปลว่าอ๋อเข้าใจแล้ว It's quite แปลว่าอะไรคะ แปลว่าค่อนข้างที่จะ boring ก็คือน่าเบื่อนั่นเอง และหลาย ๆ คนค่ะก็ยังสับสนอยู่ดีนะคะว่าจะใช้ bored หรือว่าจะใช้คำว่า boring และใช้ในสถานการณ์อะไรดี มาดูที่คำแรกกันเลยค่ะ คือคำว่า bored bore นะคะเป็นคำกริยาค่ะ เติม ing แปลว่าน่าเบื่อนะคะ ใช้ในการบรรยายคนหรือสิ่งของหรือสถานการณ์ต่าง ๆ ที่น่าเบื่อ ตัวอย่างเช่น This game is boring. This game ก็คือเกมนี้ค่ะ is มันเป็นยังไงคะ boring ก็คือน่าเบื่อค่ะ ส่วนคำต่อไปคือคำว่า bored ถ้าน้อง ๆ จะพูดว่าฉันรู้สึกเบื่อค่ะ จะใช้คำว่า bored ประโยคก็คือ I'm bored หลาย ๆ คนจะพูดว่า I'm boring ในที่นี้แปลว่าฉันเป็นคนน่าเบื่อนะคะเอาละค่ะน้อง ๆ เข้าใจแล้วนะคะ ถึงความแตกต่างระหว่างคำว่า bored และคำว่า boring ใช้ให้ถูกต้องด้วยค่ะ พบกับ Teacher เจน่าได้อีกครั้งในช่วง Words Round. See you next time. Bye.
ต้องขอขอบคุณครูเจน่าด้วยนะครับ ว่าแต่คุณผู้ชมยังไม่เบื่อรายการ Have a News Day ใช่ไหมครับ ฝากติดตามรายการของเราทุกๆวันด้วยนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ ผ่านทางช่อง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกครับ รับชมออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.altv.tv นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ facebook.com/altv4 นอกจากนี้ยังไปดูคลิปรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยครับ youtube.com/altv4 มีความคิดเห็นข้อแนะนำคำติชมอย่างไร ส่งมาบอกกันได้ผ่านทางอีเมลของเรา haveanewsday@altv.tv และที่สำคัญอย่าลืมแอดไลน์เป็นเพื่อนกันด้วย Line @altv4 ส่วนช่วงนี้ผมบ้างเชอสารศรีสัจจัง ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ